สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเชียงใหม่106แบบนี้เนี่ย จะพูดถึงวงไหนไปไม่ได้นะครับต้องพูดถึงน้องวง CGM48 เท่านั้นนะครับและก็วันนี้ก็เป็นวันดีมากๆด้วยนะครับเป็นวันดีๆเลยล่ะเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 17 ปีของน้องฟ้าใสภัทรธิดาจงประสานเกียรติสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ไม่มีเหตุผลอื่นใดครับยังไงก็ต้องพูดถึงเรื่องของน้องแน่นอนนะครับแล้วก็ น้องปิ๊งคามิโอชิของผมทั้งฝั่งวงมิ้นเนี่ยก็บอกว่า ให้ช่วยมาอวยพรให้ช่วยมา อวยพรน้องฟ้าใสกันเยอะๆในไลฟ์ของน้องปิงล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับยังไงผมก็ต้องเขียนถึงน้องฟ้าใสหมายถึงบทความในเพจนะครับรวมถึง คลิป นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการอวยพรวันเกิดให้น้องฟ้าใสกันนะครับอ่ะตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับถ้าพูดถึง วันเกิดของน้องๆเนี่ยผมก็จะต้องมาสรุปผลงานของน้องให้ รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับก็ทำมาทุกปีทำมาตลอดนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ น้องฟ้าใสเนี่ยต้องบอกว่าตอนเข้าวงมาเนี่ยน้องก็คือน้องเล็กของรุ่นที่1เลยนะครับ ที่ตอนนั้นอายุน่าจะประมาณ 12-13 ปีนะครับไม่น่าเกินนี้นะครับก็ ถือว่า โอ้โหเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะคือยังเด็กอยู่อะแล้วก็ ต้องเข้ามาอยู่หออะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยอยู่สมควรใจหนึ่งก็อยากเล่นใจหนึ่งก็ต้องทำงานเป็นไอดอลตามความฝันของตัวเองนะครับ ก็ สู้กันไปนะครับแล้วก็ ซิงเกิลแรกนะครับเชียงใหม่106เนี่ยน้องไม่มีรายชื่อติดเพลงใดๆเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็ก้าวมาสู่ซิงเกิลที่ เดี๋ยวพูดก่อนซิงเกิลแรกจะมีงาน General Election ด้วยนะครับซึ่งน้อง ไม่มีรายชื่อติดอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ซิงเกิลที่2นะครับ Melon Juice นะครับ ก็ซิงเกิลนั้นน้องก็ไม่มีรายชื่อในติดในเพลงหลักนะครับแต่ว่ามีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลงเส้นทางของผู้ใหญ่รวมถึงเพลง ดาริกาโนตาเมนิที่ร้องกันทั้งวงด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ซิงเกิลที่3มะลินะครับ น้องก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักมะลิรวมถึงเพลงรอง Chain of Love นะครับ แต่ว่า ในเพลงอีกหนึ่งเพลงก็เป็นเพลงร้องรวมกันทั้งวงก็คือบ้านแห่งหัวใจนะครับ นั่นก็คือ 3 ซิงเกิลแรกนะครับที่รวม กันต่อมาเป็น 1 อัลบั้มนะครับ ก็คืออัลบั้ม AN Treasure นะครับผูกพันนิรันดร์น้องฟ้าใสก็ยังไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงใดอีกเช่น ในเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็สู้ๆกันไป นะครับ แล้วก็นะสรุปกันหน่อยก็คือ 3 ซิงเกิลกับ 1 อัลบั้มเนี่ย ต้องบอกว่าวง CGM48 เนี่ยสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ ตามจองล้างตองผ่านจองผ่านมากๆนะครับ ออกซิงเกิลทีไร เชื้อก็ระบาดใหม่ทุกทีทุกทีทำให้ทำงานได้ไม่เต็มโน้ตเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญกันทั้งโลกอะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ประเทศเราก็ไม่ได้เผชิญอยู่ประเทศเดียวนะครับ ประเทศอื่นเขาก็เผชิญด้วยนะครับบอลลงบอลลีกอังกฤษบอลลีกยุโรปอะไรเขางดกันหมดอะนะครับ เราก็ต้องสู้กันไปแล้วก็อ่ะ เมื่อฟ้ากลับมาสดใสฟ้ากลับมาใสอีกครั้งนะครับ วงก็กลับมาทำงานกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกครั้งนะครับ แล้วก็ซิงเกิลที่ 4 ของวง CGM48 มาเอชิกะมุกเนะสุดเส้นทางเนี่ยน้องฟ้าใสก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับ สามารถมีรายชื่อติด เซบัสึใน เพลงหลักจนได้นะครับมาเอชิกะมุกเนะรวมถึงเพลงรองรถไฟสายรุ้งด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของงาน General Election กันอีกครั้งนะครับ ที่ น้องฟ้าใสก็ยังไม่มีรายชื่อติดอยู่ใน 48 ระดับแรกเช่นเคยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ มาสู้กันต่อนะครับ มาสู้กันต่อแล้วก็ ในซิงเกิลที่ 5 ของวงนะครับ 2565 Original Song ของ เพลงที่ 2 ของวงนะครับ ที่เป็นเพลงหลักน้องฟ้าใสก็ไม่มีรายชื่อติดเพลงหลัก 2565 นะครับ รวมถึงเพลงรองก็ ไม่มีรายชื่อติดอยู่ อีกเช่นกันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็สู้กันต่อกันที่ซิงเกิลที่ 6 นะครับ เป็นซิงเกิลที่โอ้ สนุกเนาะออกมาช่วงสงกรานต์นะครับซันเซคาวาอี้น้องฟ้าใสก็ไม่มีรายชื่อติดเพลงหลักซันเซคาวาอี้แล้วก็ เพลงรองก็ไม่มีรายชื่อติดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสกับมัน <laughs> นะครับ มันก็รู้แหละว่าเครียดแต่มันก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เมื่อรวมนะครับ 4 5 6 เป็นอัลบั้มที่ 2 ของวงนะครับ ก็คือ อัลบั้มฮิซาชิบุริโน Lip Gloss Lip Gloss ที่คิดถึงเนี่ยน้องฟ้าใสก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงนี้แต่อย่างใดนะครับ ก็ ว่างไปยาวๆประมาณ3ซิงเกิลนะ2ซิงเกิลบวก1อัลบั้มเป็นช่วงที่น้องฟ้าใสว่างไปยาวๆแต่ว่า น้องก็สู้ยังสู้ต่อนะครับโอกาสมันมีมาให้เรื่อยๆแหละถ้าใจยังสู้ต่อนะครับแล้วก็โอกาสก็มาถึงน้องจนได้ นะครับก็ในงาน General Election ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้นน้องฟ้าใสอยากให้เกิดขึ้นแฟนคลับน้องฟ้าใสอยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อน้องฟ้าใส มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่ม Next Girl นะครับเป็นครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยโหดีใจมากๆนะครับผมอยู่ในฮอลล์ผมก็ดีใจนะได้เห็นภาพแก๊งหลวงปู่เข็ม3คนปิ๊งคณิงฟ้าใสเขาเดินมากอดกันนะมันแบบโอ้โหน้ำตาจะร่วงตามน้องเลยนะครับและน้องก็มีรายชื่ออยู่ในเพลงรองของ อัลบั้มที่ 16 ของวง BNK48 Kiss Me นะครับก็อยู่ในเพลง คุรุมิโตะ Dialogue แล้วต้องทำยังไงล่ะซึ่งโอ้โหเฉิดฉายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องฟ้าใส นะครับก็ เป็นผลงานที่สุดยอดมากๆนะครับยินดีกับน้องด้วยจริงๆแล้วก็ หลังจากนั้นโอกาส ที่น้องฟ้าใสรอคอยมันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับก็คือซิงเกิลล่าสุดของวงนี่แหละซิงเกิลที่ 7 นะครับ Love Trip ถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีรายชื่อติดเพลงหลักแต่อย่างใดแต่ในเพลงรองเพลงหนึ่งน้องก็มีรายชื่อติดจนได้ก็คือเพลงChance No จันบันนะครับซึ่งไม่ใช่แค่มีรายชื่อติดธรรมดาแต่ได้เป็น center ของเพลงนี้ด้วยก็ ว้าวจริง ว้าวมากๆนะครับแล้วก็ผลงานในวันนั้นผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วว่า น้องฟ้าใสทำผลงานในเพลงนี้ออกมาได้ดีเพียงไรในฐานะ center ในฐานะผู้นำของเพลงนี้นะครับมัน สวยสดงดงามมากๆเลยล่ะนะครับก็ต้องบอกว่า โห คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่น้องเข้าวงมาผมว่าน้องเผชิญกับความกดดันเยอะมากๆนะครับคือตั้งแต่เข้าวงมาเลยเนี่ยด้วยความที่เป็นน้องเล็กของรุ่นน้องเล็กของวงในขณะนั้นเนี่ย แล้วก็วง CGM มันเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่มันก็มีเรื่องของการข้อเปรียบเทียบแหละว่าน้องเล็กของฝั่ง BNK48 รุ่นที่1รุ่นที่2ในเวลานั้นน่ะ อย่าง น้องซัจจังน้องเล็กใจไม่เล็กหรือว่าน้องนิกกี้น้องเล็กแต่แซบเนี่ยเขาทำผลงาน ในฐานะน้องเล็กของรุ่นไว้อย่างดีมากๆนะครับดีจริงๆซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าเป็น มาตรฐานที่สร้างไว้สูงนะครับซึ่งน้องฟ้าใสเข้ามาก็จะต้องเจอกับสายตาหลายคนที่เข้าเฝ้ามองมาว่าน้องเล็กของฝั่ง CGM ล่ะจะทำผลงานได้ดีเท่า น้องเล็กของฝั่ง BNK รุ่นที่1รุ่นที่2หรือไม่นะครับ ซึ่ง โหมันเครียดแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอน้องอยู่ในวงมาเรื่อยๆเนี่ย โอกาสในวงมันก็ ไม่ได้มาให้หาน้องเท่าที่ควรจะเป็นน้องว่างหลายๆซิงเกิลเลยมันก็เลยแบบ ก็ยิ่งกดดันหนักเข้าไปอีกนะครับแล้วก็มาอันเนี้ยล่าสุดนะครับอยู่ๆตำแหน่ง center ก็โผล่พรวดเข้ามายังไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็กดดันอีกนะครับแต่ สังเกตไหมครับว่าเด็กคนนี้ ต่อให้กดดันแค่ไหนเขาก็ผ่าน เรื่องราวเหล่านี้มาได้อย่างดีเสมอน้องไม่เคยทำตัวเหลวไหลน้องไม่เคย ออกมาบ่นมาว่าใครน้องมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นสูงมากๆจากเด็กที่ห่วงแต่เล่นจนโดนครูรีนว่าในห้องซ้อมเต้น โตมาน้องมีสมาธิน้องมุ่งมั่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นี่แหละการพัฒนาตัวคำว่าไม่ยอมแพ้มันส่งให้น้อง มีสิ่งดีๆจนได้ในวันนี้นะครับก็ยินดีกับน้องฟ้าใสด้วยมากๆกับสิ่งดีๆที่ได้รับมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ขอให้ได้รับโอกาสดีๆมาเรื่อยๆนะครับได้เป็น center อีกได้ติดเซมเบอร์สื่ออีกแล้วก็ได้มีรายชื่อติดงาน GE อีกนะครับขอให้หนูได้สิ่งดีๆตอบแทนเสมอไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ